สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับข่อยบอกเจ้าแล้วสิครับ มีสายรายงานมาว่าครับนะครับว่า เห็นไหลมันพูดว่า อีดำนะครับจะกลับไปหาครอบครัว เพื่อสกัดอะไรบางอย่าง นะสิแล้วก็เพื่อให้ทัวร์ลงครอบครัวหรือเปล่า อันนี้ผมมองนะ บอกว่าดำเนี่ยจะกลับไปหาครอบครัวในนิทานเรื่องนี้ นะครับย้ำครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง <coughs> ผมมองว่าเรื่องนี้นะครับ ที่ดำจะกลับไปหาครอบครัวเนี่ย มันก็เป็นไปได้ นะครับมันก็เป็นไปได้ นะเพื่ออะไรสิครับ เพื่อที่ให้ทัวร์ไปลงตากับยาย ว่าเห็นไหมครับเนี่ยพวกนี้มันรู้กันอย่างงู้นงี้นะ ต่างๆนานา นะครับต่างๆนานาเพื่อให้รู้กันนะครับ FC ครับนะ เพราะฉะนั้น FC ครับมันก็เป็นไปได้นะครับนะเรื่องที่ดำจะกลับไปหาครอบครัวในนิทานเรื่องนี้ ผมมองว่าเหรอ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะสายข่าวรายงานมาก็เขาบอกว่า เห็นไหลมันพูดดักคอยดำก็เลยส่งข่าวมาหาผม นะครับว่า ดำเนี่ยนะครับมันวางแผนจะกลับไปหาตาหายาย หาครอบครัว คือถ้ามันจะกลับไปหนึ่งไม่มีอะไรมากมาย กลับไปเพื่อสกัดอะไรบางอย่างที่ผมมองนะ กลับเข้าไปเนี่ยเพื่อที่จะ ไม่ให้คนในครอบครัวให้ข้อมูลอะไรหรือเปล่าในการยื่นฎีกาหรือเปล่า นี่ข้อที่หนึ่งข้อที่สองกลับไปเพื่อให้ทัวร์ลง ให้คนด่าตากับยาย ว่าเห็นไหมครับรู้กันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น นะครับแต่ก็ต้องเข้าใจว่าพ่อแม่ เขาก็ต้อง นั่นอยู่แล้วแหละเขาไม่ อะไรหรอกคือคุณเป็นพ่อแม่ จริงไหมสี่ แต่ทีนี้ <coughs> ถ้ากลับไปจริงทัวร์ลงเลยนะ ทัวร์ลงยับเลยนะ ครับ ทัวร์ลงยับเลยอันนี้ก็แล้วแต่นะครับนะผมวิเคราะห์ อันนี้ก็แล้วแต่แต่ว่าผมได้ยิน หลายมันพูดนะครับ อันนี้ถ้าดำจะกลับไปหาครอบครัวเนี่ยนะ บันเทิงแหละ เพราะคนอย่างผู้หญิงคนนี้มีแผน เหลี่ยมจัด แผนเยอะ นะครับผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ ทำได้ทุกอย่างทำได้ทุกทาง ขอให้ตัวเองเนี่ย ชนะ ขอให้ตัวเองเนี่ยอยู่เหนือคนอื่น นะ นางยอมทำได้ทุกอย่างจริงๆนะครับในนิทานเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ไอ้สี่ ดำเนี่ย ไม่ได้มีอะไรมากมายเลย การที่เขาไปหาครอบครัวพวกเรามองออกอยู่แล้ว นะครับแต่ถ้ามันจะกลับไปหาครอบครัวก็มันก็มีสิทธิ์เพราะพ่อแม่มัน ถูกต้องปะ นะครับเพราะพ่อแม่มันก็มีสิทธิ์แหละทุกท่านถ้ากลับหาครอบครัวแต่ทีนี้นะครับนะ คนที่ทัวร์ลงก็คือครอบครัวแหละ ไม่ใช่ใครหรอก จริงปะ แต่ทีนี้ก็มองว่าผมก็มองว่า ถ้าไอ้ดำจะกลับไปหาครอบครัว ไอ้ไหลมันจะเอาไว้เหรอ ไอ้ไหลมันก็ต้องสกัดอยู่แล้ว เพราะไหลมันประกาศอยู่แล้วว่าไม่ต้องมาหาพ่อแม่กูไม่ต้องมาเหยียบบ้านพ่อแม่กู ถ้าไอ้นี่เข้ามาก็แสดงว่าหน้าด้านสุดแล้ว จริงๆถ้าไอ้ดำเข้ามานี่ก็แสดงว่าหน้าด้านสุดแล้ว นะครับจริงๆ FC ใช่ปะถ้ามันเข้าไปไอ้ไหลพูดขนาดเนี้ย นะครับไอ้ไหลประกาศขนาดนี้ถ้ามันยังจะกลับไปหาครอบครัวอีกก็โอ้โหหน้าด้านสุดๆแต่ก็ อาจจะใช้ความหน้าด้านของตัวเองเนี่ยเพื่อชนะอะไรบางอย่างเพื่อเหลี่ยมอะไรบางอย่าง นะ หนึ่ง ถ้ามันกลับมาหาครอบครัวจริงนะ มันก็ทัวร์ลงเหมือนกันเพราะ FC มันก็ไม่เอาตาเอายาย จริงปะ จริง <coughs> เรื่องนี้นะที่ผมมองนะ มันก็ทัวร์ลงเหมือนกัน เพราะ FC มันไม่เอาครอบครัวเลย นะครับไม่เอาครอบครัวตาครอบครัวยายเลย นะ ถ้ามันกลับไปหาครอบครัวปุ๊บคนก็จะมองแหละเอาแล้วทีนี้ ไหลกับไอ้ดำเนี่ย จูบปากกันหรือเปล่า แต่ผมดูแล้วไม่หรอก แต่มันก็จะทำอย่างนั้นไงทำให้คนสื่ออย่างนั้นไง เข้าใจปะ มันทำให้คนสื่อว่ามันกับไหลจูบปากกันหรือเปล่ามันก็จะทำแบบประเภทแบบนั้น แต่จริงๆไอ้ไหลไม่จูบปากมันหรอกนะแต่มันทำได้ทุกอย่างอ่ะเพื่อให้คน เพื่อทัวร์ไปลงคนในครอบครัวมาอีนี่ทำได้ทุกอย่าง นะ ถ้ามึงกลับไปหาครอบครัวมึงก็หน้าด้านสุดแล้วไอ้ดำมึงฟังกูนะ มึงกลับไปหาครอบครัวนี่มึงก็หน้าด้านสุดแล้วนะมึงเชื่อกูนะ นะครับ ถ้ามันเป็นอย่างไอ้ไหลพูดจริงๆนะ ที่ไหลมันเดาเอาไว้เนี่ย นะครับ <coughs> ว่ามึงจะกลับไปหาครอบครัวถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงนะ มึงนี่สุดยอดคนจริงๆนะครับสุดยอดคน นะครับ ใครที่เคยด่าตากยายไว้ฝั่งนู้นอะ เตรียมหนาวๆร้อนๆอะโดยเฉพาะไอ้โล้น แล้วก็อีบานอะ พวกมึงเตรียมหนาวๆร้อนๆเลย ใช้ดำกลับมาหาคนในครอบครัว นะ จริง เขาบอกเลยว่ามึงเตรียมหนาวๆร้อนๆเลย นะครับ เพราะมึงเคยด่าเขาไว้ <laughs> มึงด่าตาด่ายายไว้ไงเข้าใจปะ ถ้าไอ้ดำกลับมานะ ครับ <coughs> เราก็ห้ามมันไม่ได้สิครับเราก็ห้ามมันไม่ได้หรอกถ้ามันจะกลับมา นี่สิครับเราก็ห้ามไม่ได้หรอกถ้ามันจะกลับมาจริงๆอ่ะ จริงไหมทุกท่าน นะครับ คือพ่อกับแม่เราก็ต้องเข้าใจว่าพ่อกับแม่เขาลูกเขาอะ ลูกจะชั่วลูกจะเลวไงก็ลูกเขาอะเข้าใจปะ นะครับ ลูกจะชั่วจะเลวอะไรมันก็ลูกเขาอะคือ ก็ต้องเข้าใจเขาอะในทีเนี้ย ตายายไปเสร็จก็ทัวร์ลงอีกว่ารักลูกลำเอียงอีก นะถ้ามันจะกลับไปนะถ้าตายายไปเสร็จอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้หรอกนะครับ นะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นวันนี้ไอ้ สิ่งที่ไหลออกมาพูดเนี่ยว่าอีดำจะกลับไปเนี่ย มันก็น่าคิดนะ แผนการมันสุดยอดนะอีนี่แม่งสุดยอดจริงๆอีดำมันสุดยอดจริงๆ จริงๆถ้ามันกลับไปนี่คือดำสุดยอดจริงๆ ผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดา ผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดา นะ ฝากไว้ให้คิดนะครับ FC ทุกคน ก็รอติดตามชมครับมันเป็นการคาดเดาของไหล แล้วก็มีแม่ๆส่งคลิปมาให้ผมดู มันก็เป็นการคาดเดา นะครับ แต่ถ้ามันเป็นอย่างที่ไหลพูดจริงอีดำนี่โคตรหน้าด้านเลย และก็พยายามที่จะหาทัวร์ไปหาไอ้ไหล หาคนในครอบครัว ในนิทานเรื่องนี้ นะ ในนิทานเรื่องนี้นะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ FC ครับนะมันจะทำอะไรก็เรื่องของมัน นะครับอีดำจะทำอะไรแต่ให้ FC รู้ไว้ต้องทันเกมมัน นะครับต้องทันเกมมันอีนี่ทำทุกวิถีทางขนาดวันนั้นเนี่ยมันยังพูดเลยว่าไหลไปซ่อมไฟให้เห็นปะ <coughs> เห็นปะ มันยังตอบแหล่เลยว่าไหลไปซ่อมไฟให้ เอาแค่นี้แหละทุกคน ไม่ต้องอะไรมากมายหรอกนะ